สวัสดี ค่ะยินดี
You can buy food about 20 baht and then feed them.
ต้อนรับสู่ Lucky D เทเล 8 ค่ะ มาชม สวนสัตว์โคราช EP 3 กันต่อเลยค่ะ มาให้อาหารยีราฟนะคะ
Stand here, you can feed ลูก
ซึ่งซื้ออาหารที่เขามีจำหน่ายนะคะ แล้วก็
<laughs>
ให้อาหารยีราฟกันนะคะ เรียกได้ว่า
Good job.
เป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวทำด้วยกันนะคะ น่ารักไปอีกแบบค่ะ นอกจากกิจกรรมมากมายนะคะ ให้เราร่วมทำด้วยกันนะคะ การขี่จักรยานนะคะ แล้วก็ให้อาหารยีราฟค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ เด็กๆนี่ชอบนะคะ ผู้ใหญ่ก็ คอยมีความสุขกับเด็กๆไปด้วยนะคะ ใครที่มองหากิจกรรมยามว่างทำเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็มาได้นะคะ ที่สวนสัตว์โคราชค่ะ
Over there. จิงโจ้อยู่ด้านโน้นนะคะ แต่ว่าเห็นบ่อยแล้วที่ออสเตรเลียนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูเสือดูสิงโตด้านโน้น ตรงนี้เป็นแรดขาวนะคะ นู่น
Rhino's there.
Rhino
They're pretty cool.
แรดขาวอยู่โน่นค่ะ โอ้โห
They're pretty cool, and you can see them in our windows in England.
Yeah.
You can see them in the windows.
No, they not come. They just standing. ตัวใหญ่มาก อันนู้นก็คงเป็นกวางนะคะ เป็นกวางเป็นเก้ง โน่นคือตัวอะไรเนาะ ขาวๆนะคะ สวยงามนะคะ เขาเรียกว่า Thomson's gazelle นะคะ สามารถขึ้นบันไดไปชมได้นะคะ เจมบ็อก คูดูใหญ่ ด้านโน้นนะคะเป็นอะไรเอ่ย โมวิลเตอร์บีสหรือเปล่านะคะ อ่านไกลๆ ตอนนี้น่าจะเป็นเสือนะคะ ฟังจากเสียง
Predator zone.
หมีหมา อาณาจักรผู้ล่านะคะ อาณาจักรผู้ล่า โอ้ that bear bear in there look ถึงแล้วอาณาจักรผู้ล่านะคะ Predator Zone โคราชซู ตรงนี้คือสิงโตขาวนะคะ White Lion ค่ะ นู่นนอนอยู่ตรงโน้นเลย นอนชิลเอา
Look, get on your bike. Daddy's going. I'm going.
นี่ white tiger lay down on the rocks. อ๋อ Look, look cutie. นี่นะคะ รอบๆก็เป็นสระน้ำ วันนี้เดินดุมๆดุมๆเลยนะ คะ
One time I was in Africa and I
<laughs>
find one of them up. Grabbed me round the neck.
เออน่ารักเนาะ
No, you
คือเจ้าเสืออะไรไปอ่านดูกันนะคะ
No.
โอ้ลุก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 เสือโคร่งอินโดจีน Go in there now. เสือโคร่งอินโดจีน ว้าว Okay, let's go. อาณาจักรผู้ล่านะคะมี Keeper Talk ก็จะมีโชว์สัตว์ต่างๆด้วยนะคะ นี้เป็นเสือนะคะ เสือดาว เห็นไหมคะ
Black one there as well, but
อ้อยเสือดาว เสือดำนะคะ Indo Chinese Leopard นะคะโน้นเสือดาวโนนอยู่นู่น เสือดำอยู่นู่นคนละมุม
เรียกได้ว่านอนหลับสบายเชียวนะคะตัวนี้
Where? อ๋อ two of them there. เสือดาวสองตัว แล้วก็มีเสือดำสองตัวนะคะ นู่นเสือดำอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงโน้น นี่อยู่ด้วยกันได้ This one jaguar, big jaguar. โอ้โห อันนี้เป็นไฮยีน่านะคะ อ๋อ อยู่ในซุ้มนู่น เห็นไหมคะ เห็นหัวอยู่ในซุ้มนู่น ไฮยีน่านะคะ เดี๋ยวเราชมสัตว์ป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปสวนน้ำกันต่อนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบบรรยากาศสวนสัตว์โคราช Very nice. How you like this?
Yeah, I was enjoying it.
How you like here? ถามารถเดินขึ้นสะพานไปชมได้นะคะ ต้องมีเวลาทั้งวันแบบไม่รีบนะคะ นี่เรามาก็เที่ยงแล้ว สามารถ ให้อาหารสัตว์กันได้นะคะ กวางดาว มีจุดชมสัตว์ให้ด้วย เป็นอูฐนะคะ
ไปดูอูฐกันค่ะ
อูฐค่ะอูฐ camel over there <laughs> วันลามา have horsey there ด้านโน้นเป็นสวนน้ำนะคะ เดี๋ยวพาน้องใจไปสวนน้ำกัน
สำหรับ EP นี้นะคะ อ้อยก็หวังว่าทุกคนคงจะเพลิดเพลินกับสัตว์นานาชนิดที่สวนสัตว์โคราชนะคะ
ตอนนี้ได้เวลาเอาจักรยานไปคืนแล้วจ้า
เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าอ้อยจะพาไปเล่นน้ำกันที่สวนน้ำในสวนสัตว์โคราชกันค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้า EP 4 สวนน้ำโคราชค่ะ
Abby we read hippo that one we see hippo he say.